Korea King รีวิวนับล้าน ใช้กันสะท้านทั้งประเทศ
ไม่ติดกระทะเลยครับ
เฮ็ดอาหารได้ทุกอย่างเลยนี่
นี่จะใช้ Korea King โอ้ไม่ติดกระทะเลย อืมเสร็จแล้ว
บ่ต้องกลัวขนมจะติดกระทะนะครับ ผมใช้กระทะของ Korea King
กระทะ Korea King ไม่ต้องใช้น้ำมันก็สามารถทำอาหารอร่อยๆได้แล้วค่ะ ผัดหมูสับแบบนี้ก็ยังไม่ติดกระทะค่ะ
เฮ็ดอาหารได้ทุกอย่างเลยนี่ อาหารอีสานอาหารใต้เฮ็ดได้หมดเลยนี่ของดีตัวนี้
กระทะเหลี่ยมเพชร ดีไซน์สวยที่มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานครบครัน ลื่น ร้อนไว ใช้ได้ทุกเตา
บ่ได้ใส่ไฟแห้งจักเม็ด
ร้อนเร็วไม่ติดกระทะเลยใช่ครับทำเมนูอะไรก็ได้เป้
กระทะดีดีแบบนี้สายคลีนต้องมีติดบ้านไว้เด้อค่ะ เพราะว่าบ่ใช้น้ำมันก็ได้ค่ะ บ่ติดกระทะแน่นอน
ส่งต่อความอร่อยทุกภาคทั่วไทยด้วยกระทะ Korea King เป็นเจ้าของ Korea King ได้แล้ววันนี้ โทรเลย ศูนย์สอง หนึ่งสองหก สามหนึ่งสองหนึ่ง หรือ add ไลน์ at Korea King